เดี๋ยวปวัตติวาระอุปาทวาระปัจจุปันนา นาคตวาระปัจจนิกนัยบุคโลกาสวาระ รูปขันธมูละเวทนาขันธมูลียมกะ อนุโลมปุจฉา ยัสสะยัตถะรูปขันโท นุปัชชติ ตัสสะตัฏฐะเวทนาขันโท นุปัชชิสติติ รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใด ในภูมิใด เวทนาขันธ์ก็จะไม่เกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา ปัญจโวการาจวันตานัง อรูปานังเตสังตัฏฐะ รูปขันโท นุปัชชติโนจะเตสังตัฏฐะเวทนาขันโท นุปัชชิสติ
ปัญจ
โวกา เล ปรินิพพานตานัง อสันอเป ปัจฉิมภวิกานัง อสัญญาสัตตาจวันตานังเตสังตัฏฐะ รูปขันโทจะนุปัชชติ เวทนาขันโทจะ นุปัชชิสติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในปัญจโวการภูมิและบุคคลที่เกิดอยู่ในอรูปภูมิ ในภูมินั้น รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดแต่เวทนาขันธ์จะเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้น กำลังปรินิพพานในปัญจโวการภูมิ บุคคลที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ในอรูปภูมิ และบุคคลที่กำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิในภูมินั้น รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดเวทนาขันธ์ก็จะไม่เกิด แสดงองค์ธรรมในอนุโลมปุจฉา ยัสสะยัตถะรูปขันโท นุปัชชติ เป็นสันนิฐานบท ตัสสะตัถะเวทนาขันโท นุปัชชิสติ เป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่
ปุถุชนสี่
ผลเสขบุคคลสาม
ซึ่งกำลังเกิดตายในปัญจโวการภูมิ
แล้วจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก ที่เรียกว่า อังคขณสมังคี ของปัญจโวการจุติจิต15เจตสิก35
กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย กับปัญจโวการภูมิ21
เว้นสุทาวาสภูมิ5ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิแล้วจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก
กับอรูปภูมิสี่และพระอรหันตบุคคลหนึ่ง
ซึ่งกำลังปรินิพพานในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่า
ภังคขณสมังคีของปัญจโวการติเหตุกะจุติจิต9เจตสิก35กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับปัญจโวการภูมิ22เว้นอบายภูมิสี่
ปริ
ภวิกะโดยตรง
ปรินิพพานันตะโดยตรง ปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังตายในปัญจโวการภูมิแล้วจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก ที่เรียกว่า ภัคณสมังคีของปัญจโวการจุติจิต15เจตสิก35กรรมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับปัญจโวการภูมิ25เว้นอกนิฏฐาภูมิปรินิพพันตะโดยอ้อม ผลเสกขบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมาภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิพระอรหันตบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่ปัจฉิมภวิกะโดยตรงติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิ แล้วจักไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับอรูปภูมิสี่ สุค ปัจฉิมาภวิกะโดยอ้อมสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าชีคขณะสมังคีของชีวิตตนวกะกลาปที่ดับครั้งสุดท้ายกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น
สาธุ กลับบ้านได้ นี้วอุ5วอุ5จะโลนะคะผู้รูปเว รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดเวทนาขันธ์ก็จะไม่เกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม ขึ้นต้นมาแล้วตั้งแบบกลางหนึ่งรูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดนะคะขาตายตั้งไม่หมดเราจะได้ปัจจะยะจะอาจจะ ขาเกิดได้ในภูมิที่ไม่มีรูป ค่ะปัญจตรงนี้ตั้งแบบกลางหนึ่งเราจะตั้ง26ภูมิเต็มเลยนะคะต่อไป สังสยบทถามว่าเวทนาขันธ์ก็จะไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านี้ใช่ไหม ถามแบบกลางสามนะคะเราก็จะแยกครั้งแรกที่ตั้งสีน้ำเงินตั้งแบบกลางหนึ่ง
ออกมาได้เป็นแบบการสาม เราก็จะแยกกลุ่มฉีกออกมาก่อนนะคะแล้วต่อด้วยแยกกลุ่มไม่ซ้ำภูมิหรือกลุ่มฉีกออก แยกกลุ่มฉีกปะจะนะคะก็แยกได้เป็นปะนี้ ยะจะแยกกลุ่มฉีกไม่ได้อาจจะแยกได้เป็นอะนี้อาอุแยกได้เป็นฉีอาอุ ก็ที่เขียนสีดำตรงนี้นะคะ จำนวนภูมิของปะนี้ก็คือ22เว้นอบาย4แล้วก็ต่อไปเราก็จะแยกกลุ่มไม่ซ้ำภูมิออกมานะคะแยกจากข้างบนสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ปะจะก็แยกได้เป็นปะจะอุไม่ซ้ำภูมิจำนวนภูมิตรงนี้จะได้25เว้นอกนิฏฐา นะคะ ยะจะก็แยกได้ยะจะอาอุอาจะก็แยกได้อาอุอาจะแต่อันนี้จะเป็นกลุ่มไม่ซ้ำภูมินะคะหลังจากแยกกลุ่มไม่ซ้ำภูมินะคะจาก26ตอนแรกตอนนี้ข้างบนก็จะเหลือแค่กลุ่มซ้ำภูมิ จะได้21เว้นสุทธาวาส5สุทธาวาส5คือกลุ่มฉีกเนี่ย พอเราแยกแล้วใช่ไหมคะ อกนิฏฐาภูมิเนี่ยจะมาอยู่ในกลุ่มฉีกอกนิฏฐาภูมิคือ สุทธาวาส ใช่ไหมคะสุทธาวาสอกนิฏฐาที่เขาจะไม่เกิดอีกไม่เกิดอีกอกนิฏฐาจะอยู่ในกลุ่มฉีกส่วนข้างล่างนี้เขาจะเกิดอีก แต่ว่าไม่ซ้ำภูมิเดิม นะคะ สุทธาวาสที่เหลืออีก4ภูมิก็จะมาอยู่ในกลุ่ม ไม่ซ้ำภูมิ ค่ะเพราะงั้นข้างบนเราก็จะลบสุทธาวาส5ออกไปได้ นะคะหลังจากเราแยกกลุ่มฉีกและกลุ่มไม่ซ้ำภูมิออกไปแล้ว จากนั้นเราก็ใส่เครื่องหมาย ถูกตัวแรกให้หมดก่อนก็คือเป็นเครื่องหมายสันนิษฐานที่รูปไม่ใช่กำลังเกิด ต่อไปเราจะใส่เครื่องหมายที่2นะคะซึ่งจะเป็นเครื่องหมายสังสยะว่าเวจะไม่เกิด เราก็มาดูกลุ่มแรกอันนี้เขาจะเป็นกลุ่มซ้ำภูมิเกิดอีกซ้ำภูมิ เวจะไม่เกิด ปะจะอันนี้เวเขาจะเกิดใช่ไหมคะก็ผิด ยะจะกลุ่มนี้ไม่มีเว
เวจะไม่เกิด
ก็เลยถูกเวจะไม่เกิดถูก กลุ่มนี้เวจะเกิดใช่ไหมคะ
เวจะเกิด
ก็เลยผิดอันนี้ก็เวจะเกิดก็ผิด ส่วนอันนี้เป็นปรินิพพาน ปรินิพพานแล้วไม่เกิดแล้วเพราะงั้นนี้บอกเวจะไม่เกิดแก่บุคคลนี้ในภูมินี้ก็ถูกนะคะส่วนชีอาอูเวก็จะไม่เกิดแก่บุคคลนี้ในภูมิ นี้พอเข้าชาตินี้ชาติสุดท้ายนี้ก็ถูก ตอนนี้มาดูกลุ่มที่ไม่เกิดซ้ำภูมิเดิมยังเกิดอีกแต่ไม่ซ้ำภูมิปัจจุบันแล้วนะคะ ปัจจา มีเว
ไม่
แต่ไปเกิดอีกที่ไม่ใช่ในภูมินี้เพราะงั้น
เขาบอกว่า
ก็ไม่เกิด
เวจะไม่เกิดแก่บุคคลนี้ในภูมินี้ก็ถูกเพราะเขาจะไม่เกิดในภูมินี้อีกแล้วนะคะทั้งหมดเนี่ยสามารถเป็นถูกได้หมดเลยเพราะเวทนาจะไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านี้ในภูมินี้แล้ว
ไม่เกิด
เพราะเขาจะไปเกิดภูมิอื่น ยังเกิดอีก คราวนี้พอเราได้เครื่องหมายเสร็จเราก็จะรวม
รวม อะอุอะจะ
อันแรกเขา ก็ รวมอะอุอะจะคือเครื่องหมายเดียวกันรวมเข้าด้วยกันนะคะปัจจานี้ไว้ต่างหากอะอุอะจะรวมกันเป็นอะนะคะ แล้วก็
ฉีอะอุ
ฉีอะอุกะ
นิ
อะนี้เขาจะรวมเป็นอะฉีนะคะโดยที่
นี้กลายเป็น ฉี
กลุ่มไม่ซ้ำภูมิอะอุอะจะอันนี้ค่ะก็จะเป็นดอกจัน ของกลุ่มอะฉีของอะฉีอันนี้ที่รวมไว้นะคะเราจะใช้สีเดียวกันเป็นสีม่วง
ชี้อะ
ค่ะ ต่อไปก็จะมีปะนี้ นะคะ ตั้งไว้สีน้ำตาลแล้วก็มีปะจากของกลุ่มไม่ซ้ำภูมิจะไปเป็นดอกจันหรือไปเป็นฉีอ้อม
ของป่านนี้
ของปะนี้ เห็นไหมคะค่ะแล้วก็เหลือยะจากสองตัวนี้เป็นเครื่องหมายถูกๆเหมือนกันรวมกัน
เป็นยะ
เป็นยะ ครบยังคะครบแล้วนะคะค่ะคราวนี้
แต่ตอนเขียนข้างล่างเราเขียนคำว่ายะจักก็คือยะจัก
ต้องยัด
เราไม่ได้เขียนว่า
ก็ยะจัก
อ๋อ
ยะ
ยะจากต้องเติมอันนี้
เพราะมันเป็นยะจัก
นี่คือยะจาก ขอบคุณค่ะ คราวนี้เราก็มาเขียนวิสัชนาคงทำบทเดียว ขึ้นก่อน ใช่ไหมคะเราก็จะมีปะจาแล้วก็อะตัวนี้ก็ใส่เลยปะจาอะอันนี้จะใช้สีที่ล้อกันนะคะ
ปะจะ
อะคงทำบทเดียวหมดแล้ว slash ขั้นต่อไป ก็เอาปะนี้
ปะนี้
แล้วก็ดอกจันของปะนี้มาเขียนสีน้ำตาลอันนี้นะคะต่อไปก็อันนี้สีม่วงนะคะรวมอะฉีแล้วก็ดอกจันของอะฉี แล้วก็ยะจาก สองอันนี้ สีดำนี้รวมกัน แล้วเราก็มาเขียนองค์ธรรมตามนี้
ต้องอธิบายไหม
องค์ธรรมต้องพูดด้วยค่ะ
ไม่จ้ะ